ตอนนี้นะครับมี map RNG map ใหม่เปิดมาให้เล่นกันเพียบเลยนะครับ เปิดมากันรัวๆเลย นี่คืออีกหนึ่ง map ที่เปิดใหม่เหมือนกัน เป็น map ที่เป็น RNG อนิเมะนะครับ เป็น Aura อนิเมะ ข้างหลังเหมือนจะเป็นที่ craft ข้างหลังนี่คือดราก้อนบอล อ่ะมาลองเปิดดูก่อนว่าเป็นยังไงแบบนี้ นี่คือ Aura ของผู้ออนแอร์ฮะ คือไม่มี Aura เลย <laughs> common 1ใน2อโลใหม่ มันอนิเมะตรงไหน คนก็คือคน <laughs> เอางี้เลยใช่ไหม คือขี้เกียจทำ Aura ก็บอก common คือไม่มี Aura เลย มีอัปเกรดด้วยเหรอ Stardust อัปเกรด downgrade ก็มี อ๋อ นี่อันนี้ก็เกี่ยวกับอนิเมะ มีหมวก มีโยโย่ของคิรัวนะฮะ เป็นอุปกรณ์ในการเพิ่มโชค ลด cooldown อะไรอย่างนี้ Common Stardust Epic Stardust มันไม่ใช่ Aura ใช่ไหมเนี่ย Common Stardust หรือเป็น Aura Stardust ที่เป็น Common หรือยังไม่ได้เลยนะ อันนี้ Hard Obby อ่ะเปิด roll มา roll มา auto roll ดูอันดีๆเลยดีกว่า อันที่มันดีๆหน่อย เกะนินเป็นใบไม้กับควัน <laughs> โอเค เกะนิน นารุโตะ นารุโตะ แล้ว Stardust คืออันไหน Stardust มาจากไหน Obby ตรงนี้ Easy Obby ก่อน ขณะทำ Obby เปิดได้ไหมเปิดได้อยู่ Obby Easy ฮะอันนี้ ที่เพิ่มโชคอยู่ข้างหน้า เย่เก็บ ศิลปะการต่อสู้ อู้อะไรเนี่ย Menacing 1ใน 5,000 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> ผมโดนอะไรเนี่ยทำไมมันลกอย่างนี้ มาจากไหน มันอนิเมะอะไร ดูไม่ออก เมื่อกี้ที่รู้ก็คือชื่อนะ boost โชคอยู่ โอเคครับ เปิดต่อฮะหมดแล้ว boost ไป obby อันยากดีกว่ามา อันนี้ obby ยาก ได้1ใน 5,000 มา อันนี้1ใน 25 Magician ครับ นักมายากล เฮ้อ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือหมวกลูฟี่ใช่ไหม ที่ใช้ craft หยิบเลยได้ไหม ไม่ต้อง craft ใช้อันนี้เลย <laughs> ก็มีอันนี้ด้วยเอา reset ไม่ได้ด้วย กลับยังไงล่ะทีนี้ กระโดด map ได้ไหมอ๋อกระโดดได้ what โอ้โห มันยากไปไหมอันนี้ มันยากไปไหมเนี่ย มันยากไปนะผมว่า โอ้โห โอ้โห ต้องเดินขึ้นมาตรงนี้ โอ้มันยากเกิน ยากเกิน <laughs> พี่เก็บไปเล่นคนเดียวเถอะครับ แคปซูล drop อยู่เรื่อยๆฮะ ตาม map แคปซูลเพิ่มอะไรก็ไม่รู้กินเข้าไปแล้ว เฮ้ย Judgment 1 ใน 4,500 อันนี้เป็นอนิเมะหน่อย จากเรื่องอะไร ระดับ rare นะฮะ โอเค แต่มันก็ยังดูรกอยู่ดี <laughs> ดูออร่าที่พื้น อ๋อ แคปซูลคือเปิดแล้วได้ของแบบ random ฮะ ก็ต้องเปิดก่อนถึงจะรู้ว่าได้อะไร เอเลี่ยน1 ใน 256 เอเลี่ยนจากเรื่องอะไร เอเลี่ยนจากเรื่อง <laughs> อะไรก็ไม่รู้ มีเอเลี่ยนหลายเรื่อง ถือว่าเป็นอนิเมะแล้วกัน Fairy 1 ใน 512 Fairy ครับ มีปีก มีปีก เป็นเทพนิยาย เฮ้ยเกือบผ่านแล้วเกือบผ่านแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห ผมว่า <laughs> ไม่เอาก็ได้ครับ โอ้โหจะยากไปไหน ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ600กว่า roll แล้ว1 ใน 5,000 สูงสุดที่ได้มา อ๋อโจโจ้เพิ่งเห็นตัวหนังสือ ใช่ไหมโจโจ้ ผมว่าน่าจะต้องแบบหลักสูงๆอ่ะถึงจะสวย อันนี้คือหลักพันดูธรรมดามากเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไร นินจา1 ใน 1024 นินจา นินจา นินจาครับ <laughs> นี่คือนินจา โอ้ Alchemist 1 ใน 10,000 900 กว่า roll ฮะกว่าจะมา Alchemist นะครับ โอ้ มีสัญลักษณ์บนพื้น เล่นแร่แปรธาตุแล้ว อ๋อ มีมือด้วยที่มือด้วยออร่า อันนี้โอเคอยู่นะ อันนี้พอได้ อันนี้พอใช้ได้ หลักหมื่น <laughs> มันต้องแบบหายากๆใช่ไหม หลักสิบหลักร้อยนี่คือแบบอนิเมะตรงไหน อันนี้พอได้อยู่ โอเค 1,000 roll เรียบร้อย สูงสุดได้มา1 ใน 10,000 นะครับ Alchemist ระดับ rare เอาละ เรากลับมาใน map Aura RNG นะครับ มีออร่าแบบเสีย Robux มาใหม่ เอ้ยมันคุ้นๆอันนี้เอาบาวเด็ดบาวเด็ดเดดเหมือนในโซเลย คล้ายๆกัน สวยดีสวยดี Inferno Crucible นะฮะ คล้ายๆ Chromatic ในโซคล้ายๆชิดเลียวนะครับ คือคนทำคนเดียวกันนะ ชิดเลียวกับ Chromatic เนี่ยคนเดียวกัน แต่เขาแยกออกมาอีก map หนึ่งทำเองนะฮะ ส่วนอันนี้คือ Luminosity นะครับ ซึ่งมันคล้ายๆเลย คือผมเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมฟาร์มเอาไว้วันก่อนนะที่เล่นไป ฟาร์มมาเปิดได้เยอะเลยนะครับ มันมีออร่าที่แบบผสมกันเยอะมาก ตอนนี้ที่ใส่อยู่คือ1 ใน 333,970 นะครับ เป็นจิ๊กซอว์กับ shiny แสงเนี่ยคือ shiny ส่วนรอบๆตัวเป็นจิ๊กซอว์นะฮะ แล้วก็มีระบบที่แบบถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ย คุณก็จ่ายเงินมาซะ แล้วคุณจะดวงดีเองเนี่ย <laughs> มีน้ำยาผสมมีตกปลาได้นะฮะ น้ำยาเนี่ยตกปลาก็เก็บได้ มีเหรียญเอาไว้อัปเกรด เหมือนกำลังจะอัปเดตใหญ่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่น ถ้ามีอัปเดต อันนี้สูงสุดที่เราได้มาจากการซื้อครั้งที่แล้วนะฮะ เปลี่ยนไปแล้วโลตัส อันนี้สวยกว่านะ อันที่มาใหม่เนี่ยมันดูเป็นออร่ามากกว่า อันนี้โลตัส1ใน 5 ล้านนะฮะ แล้วก็ มี God Field นะครับ นี่เป็นลูกบอล ล้อมรอบเรา ซื้อมาทั้งนั้น ส่วนที่เปิดได้เองก็มีอันนี้อีก อันนี้คือ เป็น โอ้เป็นตัวหนังสือ มันเป็นพายใช่ไหมเป็นตัวพาย ก็สวยดีนะฮะ สีสวยดี ออร่าสวยดี1ใน 196,000 Gravity กับ Mist Gravity อ๋อ โดนอันนี้แรงดึงดูดดึงไป Gravity แล้วก็ Mist Mist เนี่ยเป็นคล้ายๆฝุ่นควันอยู่ไหนอะที่มันบวกกันอย่างนี้เนี่ยคือมันเป็นออร่าคนละชนิดนะครับ เป็น Gravity อันนึงแล้วก็เป็น Mist อันนึง แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเปิดได้แบบ 2 อันรวมกันใน map นี้ มีอันไหนอีกไม่ได้เรียงตามความหายากใช่ไหมเนี่ย อ๋อเรียงตามความหายากโอเค ข้างล่างก็หลักหมื่นฮะ หลักหมื่นหลักพันเนี่ยฮะ คืออันธรรมดาก็มีนะที่รวมกัน มันก็จะดูแบบโล่งๆไม่ค่อยมีอะไร โอเค ไหนๆก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราวิ่งตรงมาตรงนี้ <laughs> มันมีระบบอันนี้อยู่ ออร่าที่เราได้มาเนี่ย เราสามารถใช้น้ำยาเลื่อนขั้นออร่าได้นะครับ มันจะกลายเป็นอันที่สูงขึ้น ยกเว้นถ้าเกิดมันเป็นอันสูงที่สุดอยู่แล้ว ถ้าเราอัปเกรดโลตัสมันน่าจะเป็นอันนี้ เพราะว่าโลตัสคืออันสูงที่สุดในครั้งที่แล้ว1ใน 5 ล้าน ลองอัพดูดีกว่า น้ำยามันถูกกว่า ใช่ไหมโอ้500 Robux ก็พอๆกันฮะ500 Robux จริงๆ เหรียญเนี่ยฟาร์มได้นะ แป๊บเดียว ไม่นาน แต่ผมไม่ได้ฟาร์มเหรียญผมฟาร์มออร่าไว้ เอาละเราใช้น้ำยา เฮ้ย ไม่นะพี่ อ๋อด่านเปลี่ยนใหม่ ออร่าก็เปลี่ยน เปลี่ยนทำไมเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อเลย เรามีอันนี้อยู่ God Fuel ถ้าเกิดผมเปลี่ยนอันนี้มันน่าจะเป็นอันที่เป็นวงล้ออันนี้ใช่ไหม ผมลองเปลี่ยนอันนี้ก่อนดีกว่า ไม่คิดว่าจะอัปเดตตอนเล่นนะฮะ อันนี้คือกล่องที่สามารถเปลี่ยนระดับของออร่าได้ ผมเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้วกัน มันจะกลายเป็น นี่ไง ที่ไม่ได้ซื้อเมื่อกี้ ใช่ไหม นี่ <laughs> ออร่าจำกัดเวลาในการขาย คืออันเก่าเพิ่งจะอัปเดตมานะ เพิ่งจะเข้ามาดู พี่รีบเปลี่ยนเหลือเกินออร่า Void Star นี่ เป็นเหมือนเป็นแท่นปักเอาไว้ แล้วก็ตรึงเราเหมือนกันฮะ ใช้โซ่ตรึงเอาไว้ มีเป็นหัวกะโหลกลอยขึ้นมา เนี่ยเป็น RNG ที่ ซื้อไปเลย <laughs> ซื้อแล้วจบ <laughs> ไม่ต้องสุ่ม Transcendence 1ใน 400,000อ๋อตีลังกา ดึงเราไว้แล้วตีลังกา อ๋อมีที่พื้นด้วยมันมองไม่เห็นเนี่ย แมปมันจม ไม่ต้องเปลี่ยนระดับก็ได้นะ ซื้อดีกว่า ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนระดับของอันนู้นอันเก่า แต่ว่าเก็บอันเก่าไว้ดีกว่านะฮะ1ใน 5 ล้าน เก็บไว้ก่อน อันนี้1ใน 7 ล้าน โอ้ มีอันนี้ด้วย มงกุฎ1ใน 7,070,707นะครับ 707070 และนี่คือออร่าหายากที่อัปเดตมาใหม่นะฮะ เราได้ครบหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็น RNG ที่แบบ Pay to จบฮะ ส่วนอันเมื่อกี้ดูตอนกลางคืนสิ นี่ Bounded Dead ตรึงไว้กับโซ่ Void Star Gaze มืดแป๊บเดียวฮะ เช้าแล้ว ออร่าหายากสุดมาอยู่ในมือเราแล้ว เดี๋ยวระบบเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันฮะแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ